คำเตือน สำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิป ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน นอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันเนี่ยนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้า แล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่ 1 ถึงแถวที่ 6 จะเป็นรางวัลที่ 1 แถวที่ 1 จะเป็นหลักแสนนะครับ แล้วก็หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แถวที่ 7 จะเป็นแถวที่ 10 ถึงแถวที่ 18 จะเป็นเลขท้าย 3 ตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก เราจะนำเลขท้าย 3 ตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งรวมทั้ง 4 ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่า 318 จะน้อยกว่า 589 589 จะน้อยกว่า 723 723 จะน้อยกว่า 870 นะครับ เราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่ 19 และแถวที่ 20 เป็นเลขท้าย 2 ตัว สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขเด่นปักหลักร้อยบน สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2566 สำหรับสูตรนี้เราจะได้เลขเด่น 3 ตัวมา 1 ตัวนะครับ เข้ามาแล้ว 8 งวดติดต่อกัน มาเริ่มกันเลยครับ สำหรับสูตรนี้จะใช้แถวที่ 5 บวกด้วยแถวที่ 7 3 ครั้ง และบวกด้วยแถวที่ 14 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกด้วย 1 ก็จะได้เลขเด่นปักหลักร้อยบนตัวที่ 1 บวกด้วย 3 ก็จะได้เลขเด่นตัวที่ 2 บวกด้วย 6 ก็จะได้เลขเด่นตัวที่ 3 เอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับ เริ่มจากงวดที่ 1 มิถุนายนปี 66 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดที่ 16 พฤษภาคมปี 66 0บวก6เป็น 6 6บวก6เป็น 12 12บวก6เป็น 18 18บวก3เป็น 21 21บวก1เป็น 22 ก็จะได้เลขเด่น 2 21บวก3เป็น 24 ก็จะได้เลขเด่น 4 21บวก6เป็น 27 ก็จะได้เลขเด่น 7 เลขท้าย 3 ตัวบนงวดที่ 1 มิถุนายนปี 66 ออก 272 ก็เข้าเลข 2 นะครับ เข้าปักหลักร้อยบนเป็นงวดที่ 1 ต่อไปเป็นงวดที่ 16 มิถุนายนปี 66 ได้เลขเด่นปักหลักร้อยบนคือเลข 6 เลข 8 เลข 1 เลขท้าย 3 ตัวบนออก 872 ก็เข้าเลข 8 นะครับ เข้าเป็นงวดที่ 2 งวดที่ 3 ก็เข้าเลข 6 งวดที่ 4 เข้าเลข 5 งวดที่ 5 เข้าเลข 4 งวดที่ 6 เข้าเลข 7 งวดที่ 7 เข้าเลข 4 งวดที่ 8 ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาวันที่ 16 กันยายนนี้นะครับ ก็เข้าเลข 8 นะครับ เข้าเป็นงวดที่ 8 ติดต่อกัน เรามาดูนะครับ ว่าสูตรนี้เราจะได้เลขเด่นปักหลักร้อยบนงวดวันที่ 1 ตุลาคมปี 66 ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดที่ 16 กันยายนปี 66 1บวก0เป็น 1 1บวก0เป็น 1 1บวก0เป็น 1 1บวก4เป็น 5 5บวก1เป็น 6 ก็จะได้เลขเด่น 6 5บวก3เป็น 8 ก็จะได้เลขเด่น 8 5บวก6เป็น 11 ก็จะได้เลขเด่น 1 ดังนั้นสูตรนี้เราจะได้เลขเด่นปักหลักร้อยบนงวดที่ 1 ตุลาคมที่จะถึงนี้ได้แก่เลข 1 เลข 6 และเลข 8 นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไปเลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปเลขดับปักหลักร้อยบน ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์ แบบผ่อนเงินสด 0% 10 เดือน โดยไม่เสียดอกเบี้ย ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียว แถมมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ ซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลด และโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรง ก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ โดย Line ID ของผมนะครับ @619hlvru มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ และถ้าไม่สะดวกก็ เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ หรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงษ์โทร 092-273-9598 ขอบคุณครับ และเพื่อที่จะไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป ก็ให้เพิ่มผมไว้เป็นเพื่อนไว้บนไลน์เลยนะครับ เพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนทราบนะครับ โดย Line ID ของผมนะครับ 812cxwqb มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ แล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับ ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ 16 คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลัก10ล่าง เลขเด่น2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน ปักหลักร้อยบน ปัก2ตัวบน แล้วก็3ตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลัก10ล่าง2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน หลักร้อยบน2ตัวบน แล้วก็เลขดับ3ตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ